ถ้าเรามีโอกาสได้ดูหนังจีนกำลังภายใน ที่มีหลวงจีน อยู่ในบทด้วยหรือว่า หนังอย่างไซอิ๋วหรือว่าการ์ตูนเรื่องไซอิ๋วเนี่ย คำพูดที่เราคุ้นเคยมากที่สุดจากหลวงจีนก็น่าจะเป็นคำพูดว่าอมิตาพุทธ โดยเฉพาะ พระถังซัมจั๋งเนี่ยก็จะมีบทว่า อมิตาพุทธบาปกรรมบาปกรรม ที่มาของคำว่า อมิตาพุทธเนี่ย ก็มาจาก ชาวพุทธในนิกายมหายานที่นับถือ ในเรื่องของนิกายสุขาวดี ก็คือเป็นการ กล่าวถึงพระนามหรือว่าพร่ำบ่นถึงพระนามของพระอมิตาภพุทธะ ซึ่งเชื่อว่ายังเสด็จทรงพระชนชีพอยู่ที่ พุทธเกษตร ซึ่งเป็นพุทธเนรมิตหรือว่าที่ดินแดนสุขาวดี ต้นฉบับเดิมของ คำสวด คำพร่ำบ่นพระนามของพระมาพระอมิตาภพุทธะเนี่ยก็มาในภาษา สันสกฤต ที่ว่า นะโมอมิตาภายะพุทธายะ นิกายมหายานเมื่อเผยแพร่เข้าไปในเมืองจีนเนี่ย คำสวดก็จะเป็นไปในแบบของสำเนียงจีน คนจีนก็จะสวดว่านันมัว อามีถัวฝัวอันนี้เป็นภาษาจีนกลาง แต่ถ้าเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วก็จะเป็นนะโม อามิโตวุต คนเวียดนามก็จะสวดว่า นะโม อาดีดาฟัด คนญี่ปุ่นก็จะสวดว่านามุอามิดาบุสึ คนเกาหลีก็จะสวดว่า นามุ อามิตาบู ก็เนื่องในว่า นิกายมหายาน ที่เป็นสายเดียวกับจีนเนี่ย ก็จะเป็นเกาหลีญี่ปุ่น เวียดนามก็คือ รับเอานิกายมหายานไปจากประเทศจีนแล้วก็ใช้พระไตรปิฎกเป็นภาษาจีน การออกเสียงก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน คำว่าอมิตาพุทธในหนังจีนเนี่ยถ้าจะว่าไปก็ไม่ได้ตรงกับ ภาษาสันสกฤตเดิม เพราะว่าภาษาสันสกฤตเดิมจะออกเสียงว่าอามิตาภพุทธะ ซึ่งในหนังจีนก็จะออกเสียงแค่ว่า อามิตาพุทธก็น่าจะเป็นการเลียนแบบการออกเสียงของ ในภาษาจีน ภาษาจีนก็ อามิตาภะ คนจีนก็จะออกเสียงว่า อามิถัว คำว่าพระนี่ก็หายไปแล้ว แล้วก็พุทธก็จะออกเป็นฝัวฝัวก็คือ พุทธเจ้า มีความหมายว่าพระพุทธเจ้า พอคนแปลหนังจีน มาแปลเป็นไทยก็คือทำให้เป็นเสียง เป็นบาลีเป็นสันสกฤตเนี่ย มันก็จะฟังดูเป็นไทยเพราะว่าถ้าจะว่าไป ประมาณครึ่งหนึ่งของภาษาไทยก็จะมีคำของ สันสกฤตคำของบาลีเข้ามาปน เมื่อ บทหนังออกเสียงเป็นบาลีเป็นสันสกฤตเนี่ย มันก็จะหลุดจากความเป็นจีน มาเป็นไทย คำใน บทหนังจีน จากคำว่าอามิตาภะก็จะใช้คำว่าอามิตะซึ่งคล้ายกับภาษาจีน คำว่าอามิถัว คำว่าพุทธเนี่ยก็ตรงตัวอยู่แล้วก็มารวมกันเป็น อามิ ตาพุทธ ซึ่งความหมายใน ภาษาสันสกฤตคือบาลีนี่ก็ไม่ได้มีความหมายเดิมแล้ว แต่ถ้าภาษาจีนเขาก็ออกเสียง อย่างนั้นจริงๆในความหมายในภาษาจีนก็ มีความหมายที่ตรง กับภาษาบาลีหรือว่าคำภาษาสันสกฤต ความหมายของคำว่าอามิตาภพุทธะเนี่ย ก็เป็นคำสนธิระหว่างคำว่า อามิตะ บวกอาภา เป็นอามิตาภะและบวกคำว่าพุทธ เป็นอามิตาภพุทธะ อามิตะเนี่ยในความหมายว่าไม่จำกัด อาภาเนี่ยก็แปลว่ารัศมี ในความหมายก็คือพระพุทธเจ้าผู้มี แสงสว่าง มีรัศมี ที่แผ่กระจายออกไปอย่างไม่จำกัด ในที่นี้ก็หมายถึง พระปัญญาคุณพระเมตตาคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ที่แผ่ไพศาลไปยังสัตว์โลก อย่างไม่มีจำกัด แผ่ไพศาลไปในจักรวาลอย่างไม่มีจำกัด นิกายสุขาวดีก็มีกำเนิดในประเทศจีนสุดท้ายก็แพร่ไปในประเทศข้างเคียง ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นเวียดนาม แม้กระทั่งประเทศไทย คนที่นับถือมหายานในเมืองไทยก็มีอยู่ส่วนหนึ่งความเชื่อในเรื่องของนิกายสุขาวดี เมื่อเผยแพร่ไปยัง ชาวยุโรป ก็จะมีการแปลคำว่า สุขาวดีเนี่ย เป็นคำในภาษาอังกฤษว่า Pure Land Pure ที่แปลว่าบริสุทธิ์ Land ก็คือดินแดนดินแดนบริสุทธิ์ หรือว่า สุขาวดี ดินแดนสุขาวดีดินแดนสุขาวดีจะมีความหมายว่าดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุข อาจารย์เสถียรโพธินันทะก็ให้ความหมายว่า สุขาวดีคือดินแดนที่มีความสุขอย่างอุกฤษ ดินแดนสุขาวดีในภาษาจีนเรียกว่าจิ้งถูจิ้งแปลว่าบริสุทธิ์ถูแปลว่า ดินแดนหรือแปลว่าดิน เมื่อฝรั่งแปลก็แปลตามตัวว่าดินแดนบริสุทธิ์ หรือว่าแปลว่า Pure Land ในภาษาไทยเราก็ยังเรียกดินแดนสุขาวดีชื่อหนึ่งว่าพุทธเกษตร เกษตรก็แปลว่าดินแดนก็ได้ แปลว่าที่นาก็ได้ เป็นพุทธเนรมิต ที่สัตว์ ที่มีความเชื่อในพระอมิตาภพุทธ พร่ำบ่นพระนามของพระองค์แล้วก็ตั้งใจที่จะไปเกิดในดินนั้นดินแดนนั้นเพื่อที่จะชำระตนให้บริสุทธิ์เพื่อที่จะเข้าสู่นิพพาน เป็นดินแดนที่อยู่ระหว่าง โลก วัฏฏะกับนิพพาน เป็นดินแดนที่เหมือนที่พักเป็นโรงแรมที่พักที่อยู่ระหว่างทาง เพื่อที่จะเข้าสู่นิพพาน ดินแดนสุขาวดีถ้าเทียบกับพุทธเถราวาทก็จะคล้ายกับ สวรรค์ชั้นสุทธาวาส ที่ พระอริยะ ชั้นอนาคามี ไปเกิดแล้วก็เข้าสู่นิพพานไปเลย และไม่ถอยกลับมาสู่วัฏฏะอีก แต่สำหรับดินแดนสุขาวดีนั้นสำหรับ คนทั่วไป ที่มีความเชื่อในเรื่องของ พระอมิตาภพุทธะ ตั้งใจที่จะไปเกิดในแดนนั้นแล้วก็พร่ำบ่นพระนามของพระองค์